Missile lock จาก วนซ้าย เอ้ย missile launch
เหมือนกันเลยครับ กำลังวนออก
อ่า missile พุ่งมาหาผมสองลูก ต้องดิ่งลง นี้ ภารกิจคร่าวๆคือให้ไปทำลายปืนใหญ่มันแค่นั้นแหละ ของข้าศึกสถานการณ์ก็คือรัสเซีย force เจาะแนวป้องกันของจอร์เจียเมื่อคืน แล้วก็ควบคุมเมืองกอริ กองกำลังที่เหลืออยู่ในกอริ ของจอร์เจียเนี่ยก็เลยถอยกลับไปที่ แคสปี <laughs> เมืองถัดมา แล้วก็ เขาเรียก connect connect with ยู เอส and NATO troop หมายถึงประสานงานกับ ทหารอเมริกาและทหารนาโต ในการสร้างแนวป้องกันใหม่ แล้วก็พยายามหยุดการโจมตี ก็ข้าศึกจะบุกเข้ามาระยะประมาณ สี่จุดเก้าไมล์จากชอพิไปทาง west นะครับข้าศึกจะอยู่ห่างไป แล้วก็เราเซตแนวป้องกัน ก่อนก่อนที่ก่อนก่อนถึงเมือง แต่ว่าจะถูก ปืนใหญ่ข้าศึกยิงเข้ามา โดยที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน นะครับ ภารกิจของเราก็คือ Yoga Alert Team was Task Report เอ่อ C ซี ไอ ดี เอฟ ย่อจากแลนไม่รู้ ก็ประมาณว่า อ่าภารกิจเราเราก็คือ ให้เราบินไปยังจุดพูฟนะครับ พี โอ เป็นชื่อเรียกของ waypoint เป็นตำแหน่งที่คาดว่าหน่วยปืนใหญ่ข้าศึกจะอยู่ข้าศึกอ่าหน่วยปืนใหญ่ข้าศึกจะเป็นรถปืนใหญ่ที่วิ่งได้ครับ ก็ให้ค้นหาตำแหน่งปืนใหญ่แล้วก็ทำลายมันทิ้ง อ่าเราจะบินร่วมกับหน่วย ซีดนะครับ เขาจะทำการจัดการพวก SAM เรดาร์ให้ แต่ว่าให้ระวังเรื่อง short range อ่า SAM ก็คือ ไอ อาร์ กับ Triple A ซึ่งมันจะมันจะมีอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องระวัง อ่าเราบินขึ้นแล้วก็ไปที่ สองพัน ฟีต ไปยังโพบหาตำแหน่งทำลายมาซะ แล้วก็กลับฐาน แค่นั้นครับ เคอยู่ในตำแหน่งหมดแล้วครับ
เพิ่มความเร็วเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ
สองร้อยยี่สิบเลยเหรอ
เร็วไปเหรอเอาสองร้อยก็พอ
อันนั้นคือเร่งกับสุดทัดโทเลยนะ
เนี่ย turn ขวานะครับ ไป waypoint ที่สอง
ครับผม เจิ้นติดจาก เอ สิบแปด มาต้องเร็วไว้ก่อน
ติด ซ้ายนิดนึงนะครับ ไป waypoint ที่ ไอ พี
ครับ จะไต่ขึ้นไหม
ไต่ขึ้นดีกว่า
อ่าเมืองคาสพิเมืองคาสพิน่าอยู่ทางขวาเราพอดีกำลังค้นหาครับ
ผมกำลังอาหาได้เลยครับ
บอยปล่อย
Way waypoint สามเลยใช่ไหม
อ่าคง heading ไว้ก็ได้คุณบอยประมาณสองเก้าศูนย์ครับแล้วก็บินไต่ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆใช้กล้องหาไว้ก่อนมันอยู่ทางขวาเรานี่แหละ
อย่าลืม warm หัวมาอีกนะครับ
จะลืมมองเพื่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวบินชนกันนั่นอะไรอ่ะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเจอคล้ายๆรถปืนใหญ่อัตราจรนะ
กลางสนามเลยหรือเปล่า
อืมอยู่กลางที่โล่งวางจอดกันอยู่สี่คันมีแนวต้นไม้อยู่ข้างหลังมัน
เดี๋ยว turn ขวาเลยกัน
เข้าเลยเหรอ
เพราะบิน orbit รอตรงนี้
อ่ามีคิวก้าอยู่ใกล้กับรถปืนใหญ่เลย อยู่ห่างไว้ก่อนดีกว่า
ผมจะลดความเร็วเหลือร้อยแปดสิบนะ
ครับผมผมจะ อ่าทิ้งระยะห่างไว้หน่อยคุณบอยทิ้งระยะห่างหน่อยนึงก็ได้เผื่อพื้นที่ไว้หักหลบ
ครับผม
เจอแล้วมันจอดเรียงกันสี่คัน
คิดว่าใช่ไหมผมก็ไม่มั่นใจ หน้าตาไม่คุ้น อาจจะใช่ก็ได้
ผมว่าใช่นะปืนข้างหน้ามันยาวมากเลย
คงใช่แหละ
งั้นโอเคนะงั้นเดี๋ยวเข้าทีละคนเลยไหม
ครับคุณบอยเห็นยัง สามสามเห็นเป้ายัง
ยังยังครับกำลังค้นหาครับ
งั้น
อยู่
สามสามบินบินรออยู่ที่สูงๆเลยก็ได้แล้วดูตรงจุดระเบิดเพราะพวกพวกผมเห็นแล้วเดี๋ยวจะยิงใส่เข้าไป
ครับผม โอเครับทราบครับ
วันกำลังอินนะครับเพราะว่า ทีดีพอร์ตยังล็อกไม่ได้
ครับผม รับทราบ Master Arm on แล้ว หึ missile lock จาก วนซ้าย เฮ้ย missile launch
เหมือนกันเลยครับ
ผมวนซ้ายเหมือนกัน
missile lock missile lock
ผมผมวนซ้ายเพิ่มความสูง
ผมก็โดนเหมือนกันครับ กำลังวนออก
อ่า missile พุ่งมาหาผมสองลูก ผมต้องดิ่งลง
ถ้าเราวิ่งราบราบที่ต่ำมันจะค้นหาเราเจอไหมครับ
เพราะว่าเพราะว่า ไม่อ่าหาหาที่หลบหาที่หลบก่อน
โอเคครับรับทราบ
มีแซมอยู่หลังเมืองมันทาง west
มาเป็นแนวเลยอะ
ถอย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 ผมว่าออกออกห่างไปทางใต้อีกเราเราออกลงไปทางใต้อีกยิงจากไกลๆดีกว่าเข้าใกล้ไม่ได้ แซมมันอยู่ทาง west ทาง ตะวันตกยิงมาจากนั้นแถวเมือง ทูกำลัง heading ไปทางอ่าหนึ่งสี่ศูนย์
โอเควันตามไปหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
เอช เอ สิบห้าครับกับ S อ่า เอส เอ หก ไหนบอกว่าสี่เข้าแล้วไง โกหกนี่มา
ห่างจากเป้าน่าจะประมาณสิบไมล์
เหมือนเครื่องบินลำหนึ่งอยู่ทางขวาผมอ่ะ คุณบอยปะ
ใช่ใช่ครับผม
โอเค ผมยังไม่เห็นคุณเอนเจลเนี่ย
อยู่หลังคุณเจอ่ะแต่ผมกำลังจะเลี้ยวเข้าไปอีกทีนึงนะจะเอา คิว จี พี สอง
อ่า เดี๋ยวเปลี่ยน lead ครับผมนำเข้าโจมตีดีกว่า
โอเค
เดี๋ยว คุณบอยกับ คุณเอนเจลรอวนรอตรงนี้เราจะทิ้งระยะห่างสักสิบถึงสิบสองไมล์คือแถวๆนี้
โอเคครับ
เราจะไม่ engage เข้าระยะ อ่าเราจะไม่เข้าระยะหกไมล์ที่ waypoint สี่เพราะว่าเขาคงยิงมาอีกแน่ ไต่ไปที่ หมื่นห้าถึงสองหมื่นเลยครับ
ก๊อปปี้ครับหมื่นห้า
โอเค อ่าจุดรวมพลเราเราจะรวมอยู่ตรงนี้อยู่ทางใต้ ห่างจาก waypoint สี่ออกมาสิบสองไมล์ ส่วนผมเดี๋ยวผมจะ วนเข้าโจมตีจะจัดการ อ่า พวกแซมที่อยู่ใกล้ๆรถปืนใหญ่ก่อน observe กันก่อนอย่าเพิ่งโจมตีดีกว่า ลองหาภัยคุกคามก่อน ผมจะลองส่องไปแถวเมืองอ่ากัสพิที่มันยิงขึ้นมาเผื่อเจอแซมแล้วจะ ลองจัดการดู เราจะได้ safe กว่านี้
เพราะมาเวลิกเรานี่ไกลกว่าแซมใช่ไหม
ก็ยิงได้ประมาณแปดไมล์ครับ เอฟเฟรด ถ้าใช้ตัวทีวีก็ยิงได้ยิงได้ สิบไมล์อะแต่ว่าเล็งทำยากเล็งยากมาก ไต่ขึ้นไปสูงเลยหมื่นห้า สองหมื่น เค ทู Christmas Tree off ครับปิดไฟละ เดี๋ยวถ้าไม่เจอค่อยเปิดใหม่
ถ้าผมจะ slave กล้องไปที่ที่เป้าเดียวกับที่คุณเจส่องอยู่เนี่ยผมต้องทำไง
ต้อง mark ครับ mark ที่จุดจุดที่ผมเล็งอ่ะ แต่มันจะอยู่บนฟ้านะ
หรือว่าผมเปิดไฟมันเลยเห็นไฟข้างปีก
อะไรนะ
หรือว่าเราเปิดไฟมันเลยเห็น
เกี่ยวไหมครับ
แหมเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะนั้นเราปิดดีกว่านั้นเรา
ไม่รู้มันทำแล้วอ่ะ
ปิดดีกว่า
ปิดดีกว่าครับ
ปิดดีกว่าครับ
Warning, autopilot.
คุณเจลองหาหาควันก่อนละกันเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปอินดูถ้าเห็นควันคุณจะได้เล็งถูก
จะดีเหรอ ไม่ผมว่า ไม่ต้องหาแซมแล้ว engage รถถังปืนใหญ่เลย ทุกคนมองเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็นครับ
โอเค เรามีจรวดอยู่คนละสองลูกงั้น กวาดให้หมดเลยก็ได้ อ่า เราเตรียมกันก่อน ผมจะยิงคันใต้ คันทางใต้ ไม่ใช่รถ เอ เอ นะ รถไอ้เนี่ยปืนใหญ่มันอยู่สี่คัน
โอเคครับ
ผมยิงคันทางใต้ก่อน คันแรก
เดี๋ยวผมผมยิงคันแรกครับ
ฮะ
คันที่อยู่ทางขวาสุดนะครับ
ไม่ มันไม่ได้คุณบอยบอกซ้ายบอกขวาไม่ได้เพราะเราอยู่คนละจุดกัน ต้องบอกว่ามันอยู่ทิศไหน
อ๋อ
อิงอิงจากเข็มทิศครับ อันนี้คุณบอยยิงคันทางใต้สุดก็ได้
ดูเข็มทิศของผมใช่ไหม
อ่า มันมีเข็มทิศอยู่ในจอครับ จอ target port เห็นปะ
อ๋อทาง north ทาง north ครับทาง north
เหนือสุดนะ คุณบอยเลยคันเหนือสุดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
งั้นผมเลยคันทางใต้สุด คุณแองเจิลวางกลางสักสักคันหนึ่ง
โอเค
Warning, autopilot.
โอเค อ่า ทูกำลังวนอยู่ครับ ทูอิน ได้ละ ไรเฟิลหนึ่งลูก
Warning, autopilot.
กำลังวนซ้ายออก ทำไมมันไม่ระเบิดสักที
ใช่เลยครับยังไม่เห็นเลยครับ
ยิงไกลมาก
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
โดนใช่ไหม ผมกล้องมองไม่เห็นอะ
โดนแล้วครับ
ปีกบังอยู่ โอเค ฮิตครับ target destroy ไปหนึ่ง กูเจนเข้ายัง
กำลังกำลังส่องอยู่
เล็งเล็งคันไหน
กลาง
ตรงกลางคัน คันทางใต้หรือคันทางเหนือ
หน้าผมจะดูยังไงว่าเป็นเหนือหรือใต้
มีเข็มอยู่ในจอเห็นปะ เข็มสามมิติ ใกล้คันที่ไฟไหม้เปล่า หรือว่าไกลกว่า
ไกลครับผมไม่เห็นคำคันไฟไหม้
ฮะ อ่ะงั้นผมเล็งคันคันถัดไป โอเค ทูกำลังวนเข้ามาอีกรอบครับ ทูอิน คุณบอยวอร์มเสร็จยัง
ครับผม
คุณบอยวอร์มเสร็จแล้วเข้าเลย ผมยิงลูกนี้เสร็จแล้วผมจะบิน observe ครับคุ้มกัน อ่า เอส เอ หก เรดาร์ on ครับ ระวังด้วย
โอ้มันขึ้น no tag อ่ะ
หืม
ผมผมยิงไม่ออก
อ้าว ถ้ามันยังไม่แท็กยิงไม่ออกนะ Missile launch คุยกันลบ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 หักขวาหักขวา
มันมาทางผม
ดิ่งดิ่งสองลูกมันยิงมาสองลูกผมเห็นตำแหน่งยิงแล้ว missile ระเบิดกลางอากาศไปแล้ว
โอเคผมกำลังเพิ่มความสูง
โอเคโอเคอ่าคุณบอย <laughs> อยู่ไหม
มันยังไม่ยิงให้ผมเลยอะมันแต่มันล็อกเป้าให้แล้วนะครับ
เข้าระยะหรือยัง Master Arm
เดี๋ยวอีกสามจุดสี่ครับทางซ้ายใช่ไหมครับดูทางซ้ายมันเขียนสามจุดสี่ครับ
ฮะไม่ไม่ตัวจรวด track หรือยัง track ยัง
แท็กแล้วนะครับแต่มันมันไม่ยิงให้อะครับ
กดค้างโอเค
ผมเข้ามาใกล้เกินแล้วเนี่ย
ออกออกออกเอ้ยใกล้ไป
ผมเห็น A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 
ออกออกไปทางตะวันออกออกไปทางตะวันออกบินตรงไปทางตะวันออกไปเข้าเขตเพื่อนเราก่อนเร่งสุดไปเลยเร่งสุดไปเลย
สุดแล้วครับ
คุณบอยเข้าใกล้เกินไปบินบินวนออกมาเป็นไรไหม
โดนยิงที่เครื่องครับตอนนี้
เครื่องบินได้ไหม
ได้อยู่ครับ
มีอะไรเสียหายเปล่า
โอเคครับมีแค่รอยลูกกระสุนไอ้นี่มา
อ่าไม่ caution อ่ะมีอะไรเตือนไหม
ไม่มีไม่มีครับปกติครับ
เดี๋ยวนะยังไหวไหม
ไหวครับแต่ผมยังงงว่าทำไมผมยิงไม่ได้ผมจะดูผมดูก่อน
โอเค อ่าโอเคอ่ามารวมตัวทางใต้ครับบินอยู่ทางใต้
เสาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วผมจะจัดการรถคันหนึ่งให้
ผมงงตัวเองมากเลยทำไมยิงไม่ได้ล็อกแล้วนะครับไอ้นี่แล้วแต่มันไม่ยิงอะครับมันยิงไม่ออกผมก็เลือกอาวุธแล้วนะ
เลือกวุธแล้วยิงไม่ออก Master Arm มา Master Arm on ยังสับขึ้น
อ๋อใช่บัตรซบที่สุด
นั่น นั่นไง
อุ๊บบื้อชิบหายเลยผม
โอ้โห
ว่าแล้วทำไมมันยิงไม่ออก
ยิงปืนไม่ยิงปืนไม่ปลด safe แล้วจะไปยิงออกได้ยังไง
ใช่ครับลืมอยู่ตัวเดียวเลยครับ
มันก็มันยิงไม่ออกมันก็อยู่ไม่กี่ <laughs> กี่อย่าง
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหว่าและลืมอะไร
ครับแล้วคุณเอเจนต์นะ
ผมว่าน่าจะ
ปกติ
stabilizer แหละ
ปกติผมจะไม่เปิดทิ้งไว้อะถ้าไม่นี่
อะไร ว่าผมจะเปิดตอนที่เข้าพื้นที่แล้วเข้าพื้นที่คือ on เลยจะได้ไม่ลืมอ่าไรเฟิลครับ
โอเคครับมาได้เอาใหม่ครับ
Warning, autopilot.
โอเค two up
ยังล็อกอยู่คันเดิมผม
โอเคออกออกมามาบินสูงสูงบินสูงสูงอยู่ไกลๆสูงสูงไกลๆออกออกมาสักสิบไมล์เลย
ครับ เจ อาร์ ยิงจรวดไปใช่ไหมครับน่ะ
ยิงไปแล้วครับ
โอ้โหโดนโดนแล้วครับ
ฮิตใช่ไหมกล้องผมบังเงี้ยแม่งมองอะไรไม่เห็นเลย
ใช่ใช่ ผมกด เอฟ หก พอดีแล้วเห็นไงครับ
แหม
<laughs> พี่โกงอ่ะ
อ่าใช่เร็วแล้ว อ่าจรวด
คู่
จรวดมาบริผมหมดแล้วเหลือแต่ระเบิดที่เหลือต้อง
เควันอินนะครับ
ครับผม คอยคุ้มกันให้ฮะ
อ้าวลำของผมยังอยู่ครับ
โอเค ยิงแล้วเวลาออกออกมาทางใต้นะเดี๋ยวเจอเจอกันเจอกันทางใต้แต่ค่อยค่อยหากันทีนึงแต่ว่าทางใต้
ครับผม
อย่าไปทางตะวันตก มากเกินไป เดี๋ยวจะโดนขึ้นมาอีก
เควันวันออฟครับ คุณเจพอผมสเลปไปปุ๊บอ่ะมันยิงไม่ออกอ่ะ
เลือกผิด
เลฟจากที่
ไม่รู้สิ
ผมต้องผมต้องขยับเอ่อเป้าออกมาแล้วให้มันล็อกทีนึง
อ๋อใช่ครับถูกแล้วถูกแล้ว ต้องขยับทีหนึ่ง โอเคผมเห็นวันแล้ว ดิ่งลงไปแล้วตะกี้
กลับขึ้นมาก็ ก็
ผมอยู่หมื่นห้าวันอยู่หมื่นสองใช่ไหม
ประมาณเก้าพันครับ
โอเคผมอยู่สูงกว่าอยู่ทางตะวันตก
กำลังเข้าอีกรอบ
ไอ้คุณบอยยิงก็สักคันหนึ่ง หรือว่าคุณเองจะจัดการรถที่อยู่ใกล้ๆก็ได้นะเรายังเหลือ ฮิตระเบิด เหลือคันหนึ่ง
ผมกำลังเล็งอยู่ครับ
อ่า
มันยังไม่แท็กให้ผม
ค่อยๆค่อยๆขยับขยับตามขยับตาม
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เอายิงไปแล้วครับ
ครับผมเห็นแล้ว
ผมเห็นอีกคันตรงกลางอ่ะ
อ่าคุณบอยเขาเล่นคันนั้นอยู่ รอรอโดน อาวุธก็น่าจะเหลือคนละลูกก็จัดการรถอยู่ใกล้ๆรถปืนใหญ่ไปเลยก็ได้ ระเบิดเราก็เก็บไว้
มันมีเหลืออยู่สองคันใช่ไหมครับ
มันเหลือคันนึง อ่าอีกสองคันที่มันจอดอยู่ไกลๆจะเป็นรถ รถ บี ที อาร์ กับรถ อ่ารถ เอ เอ
ร้อยครับถึงเป้าหมาย
โอเค อ่า ทั้งสองท่านจัดการรถที่เหลือครับ free engage นะ อะไรก็ได้
โอเคผมกำลังอินครับ
โอเค ผมจะ orbit
พี่ เจอาร์เอ้ยพี่พี่แองเจิลเอาคันไหนครับ
ครับ
จากคันที่อยู่ทางเหนือครับ
ที่เป็นรถ supply ป่ะครับ
ใช่ใช่
supply ไอเนี่ยครับโอเคครับ
โอเค to cover ครับ คอย missile launch วิงเจน
เห็นแล้วเห็นแล้วกำลัง defense ครับ
ดิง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 อีกลูก สองลูก
คุณบอยเข้าได้เข้าเลยนะ
โอเคครับ
คุณจะล้ำล้ำไปทางตะวันตกมากไป
มัน มันตามไม่เลิกเลย
missile ระเบิดแล้ว รอดไหมผมเห็นระเบิดไปแล้วนะ
โอเคโอเค
พี่แองเจิลเก็บไปแล้วใช่ไหมครับ
ยังยังแต่กี้ยังไม่ทันยิงอ่ะหลบก่อน
ไม่มันมันจะเก็บคุณแองเจิล คุณเจิ้นมาทางตะวันตะวันออกมาทางตะวันออกอีก missile มันยิงมาจาก อ่า ตะวันตกหลังเมืองกัสพิ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำใกล้บ่อน้ำ เป็น เอส เอ หก อะ
โดนล็อกโดนล็อกกำลัง defense
เอส เอ หกกับแปดครับ missile อีกลูกเปล่าไม่ใช่ งั้นออกงั้นออกผมว่าพอละ <laughs> เสี่ยงเสี่ยงเยอะแล้วมันยิงมาเลย
ผม ใกล้เดี๋ยวขอทำลายรถไอ้นี่ก่อนนะครับ
อ่า กลับไปรวมตัวที่คุณเองเจิ้นนะ อ่า คุณเจิ้นบินไปทางใต้
เดี๋ยวไปรวมที่ waypoint waypoint สามแล้วกัน
ครับผม
ผมผมเราต้องทำการลดความสูงนะครับเราอยู่ห่างจาก สนามบินประมาณห้านาที
ครับผม ฮะ ประมาณห้านาที
<laughs>
ห้าประมาณห้านาทีนี่ยังไงฮะ อภิปราย
เพราะความเร็วที่ความเร็วเดินทางระดับเนี้ยเราอยู่ห่างประมาณประมาณห้านาทีสี่สิบเอ็ดวินาที
อ๋อ ไหนคำนวณขนาดนั้นเลย
เริ่มลดความสูงผมผมก็ดูในจอเอา
อันนี้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวของผมมันเป็นเรื่องมันเป็น point สองอยู่
Warning, autopilot.
เออมันก็พอกันนี่หว่า
เดี๋ยวบินเข้าทาง waypoint สองก่อนแล้วค่อยกลับไปหนึ่งไม่เห็นแนวรันเวย์เจนำเลยก็ได้นะ
ไม่เห็นรันเวย์ครับ
ผมไม่เห็นแนวรันเวย์แต่ว่าผมเห็นรันเวย์ใน TACAN
โอเคอ่ารันเวย์ที่เราลงจะเป็นรันเวย์สามเอ็ดครับ สามหนึ่งศูนย์โลขวา อ่าจะเลี้ยว วนลงเลยก็ได้ครับอ่าทิ้งระยะห่างคนละประมาณห้าวิก็น่าจะพอ
คุณเจลงรันเวย์ด้านขวาทางซ้าย
รันเวย์อยู่ทางซ้ายครับ โอเคไหมเดี๋ยวผมจะเลี้ยวก่อนแล้วก็ทิ้งไปห้าวิแล้วก็ต่อต่อกันมา ผมจะได้นำนำทางให้ได้ไง
โอเคครับ
โอเคงั้นผม turn ละ คุณบอยทิ้งระยะห่างครับ
ครับ
เดี๋ยวมันจะกระชั้นชิดกันมากเลย ให้เห็นไฟก็พอเปิดไฟสว่างสุดเลยก็ได้เปิดทั้งหมดเลย เปิด anti collision เลยครับมันจะได้กระพริบและเห็น ตรงนี้อีกรอบนึง มันก็จะพอดีกับรันเวย์ครับ จะย้อนแสงด้วยจริงๆหน้าลงด้านนู้นเนี่ย
ผมเห็นรันเวย์แล้ว
คุณบอยเห็นยัง
ทางไหน
อยู่ทางซ้าย
โอเคเห็นนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวแยกกันลงเลยครับทิ้งระยะห่างกันสักนิดนึง
ครับผม
คุณเจลงกลางรันเวย์แล้วป่ะหรือลงด้านซ้ายด้านขวา
อ่าลงกลางรันเวย์ หรือจะให้ผมฉีกไปทางด้านข้างอ่ะ
กลางก็ได้ไม่เป็นไรผมทิ้งระยะได้
โอเค คุณบอยทิ้งไว้อีกก็ได้สักไมล์สองไมล์เลยเผื่อไว้ก่อน
ครับ
ลมพัดมาทางขวานะอาจจะเอียงหน่อย
Altitude, altitude.
ลมแรงมากครับ ไปสุด
อ่าไอ้นี่เป๋มากเลย
ๆเออ ดีแล้วแหละที่ลงทีละลำถ้าลงสองนี่มีตูมแน่นอน อย่าลืมเปิด landing light ล่ะ จะได้มองเห็น ไฟสนามบินก็ไม่ยอมเปิด ไม่ถึงเวลามันก็ยังไม่ยอมเปิด
แม่งโคตรคอร์ดวินเลยอะ
เออทัชนะ ลงพื้นละ